สวัสดีครับผมท็อปนะครับ SA ศูนย์สีอีซูซุลำปางนะครับหรือเจ้าที่ปรึกษางานบริการนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำศูนย์สีแห่งใหม่ของเรานะครับศูนย์สีอีซูซุลำปางเบื้องต้นเลยผมมาแจ้งก่อนว่าอยู่ที่ตรงไหนเนาะศูนย์สีเราอยู่บริเวณปากทางบ้านทุ่งโค้งนะครับหรือถนนคู่ขนานลำปางเชียงใหม่นะครับผมจุดสังเกตง่ายๆนะครับผมอยู่เยื้องๆกับ PA Concrete นะครับผมศูนย์สีเราครับเจ๋งยังไงทำไมลูกค้าถึงต้องมาใช้บริการที่เรานะครับผม ศูนย์สีของเราเป็นศูนย์สีแห่งใหม่ทุกอย่างใหม่ทั้งหมด และทันสมัยที่สุดในลำปางณขณะนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขอแนะนำตั้งแต่ส่วนหน้าก่อนเนาะส่วนหน้าของเรามีพื้นที่เป็นออฟฟิศนะครับผมไว้คอยรับรองลูกค้าและให้บริการลูกค้าทุกท่านแม้กระทั่งเจ้าที่ประกันเองด้วยนะครับเนาะส่วนในโรงซ่อมเองของเรามีทั้งหมด4รางดึงชุดเคาะดึง2ชุดห้องเตรียมพื้น6ห้องครับผมและห้องอบห้องพ่นสี2ห้องนะครับผมส่วนเรื่องช่างนะครับช่างของเราผ่านการรับรองทุกท่านครับผมและที่สำคัญเมื่อกี้ลืมแจ้งศูนย์สีของเรานะครับได้ผ่านการรับรองจากมาตรฐานของตีเพชรเรียบร้อยครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพแต่อย่างใด มีคนถามผมมาอะไหล่ของเราแท้หรือเปล่า แท้ครับผมศูนย์สีของเราสั่งอะไหล่มาจากตีเพชรนะครับผมการันตีได้เลยว่าอะไหล่ทุกชิ้นแท้แน่นอนครับผมศูนย์สีของเรารับงานไหนบ้างรับงานเบากลางหนักนะครับผมงานเบาเปลี่ยนไฟท้ายเปลี่ยนไฟหน้าส่วนงานกลางเนี่ยจะเป็นงานเคาะหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนงานหนักตั้งแต่ดัดคัสซีเราก็ทำนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพที่ออกไปและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมทางศูนย์สีรับประกันสีนานให้1ปีเลยนะครับผมกรณีมีปัญหาเรื่องของสีลูกค้าสามารถเอามาแก้งานได้เลยเราประกันให้1ปีศูนย์สีเรานะครับรับรถทุกยี่ห้อนะครับผม คลิปต่อไปนะครับผมจะมาแจ้งเรื่องเกี่ยวกับการเคลมนะครับลูกค้าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ